สำหรับ Daihatsu hijet ห้าสิบห้า วาย รหัสตัวถัง s หกสิบ ถือเป็นรถในกลุ่ม K-Truck Van ระดับตำนานที่ได้รับความนิยมอย่างมากในไทย โดยเฉพาะในชื่อเรียกรถกระเปาะหรือรถตุกตุกสี่ล้อครับ นี่คือข้อมูลเจาะลึกที่รวบรวมมาให้ครับ ประวัติและข้อมูลทั่วไป ผลิตในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง โดยชื่อ ห้าสิบห้า วาย มาจากการขยายขนาดเครื่องยนต์เป็น ห้าร้อยห้าสิบ ซีซี และขยายมิติตัวถังให้กว้างและยาวขึ้น ตามกฎหมายรถเล็ก K-Car ของญี่ปุ่นในยุคนั้น ในไทยเราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในชื่อ รถกระเปาะ หรือรถซูบารุที่ใช้วิ่งในซอยครับ ข้อมูลทางเทคนิค เครื่องยนต์ รหัส เอ บี สองสิบ แบบ สอง สูบ สี่ จังหวะ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ความจุ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี ระบบเกียร์ เกียร์ธรรมดา สี่ สปีด พละกำลังประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ แรงม้า สมรรถนะและการกินน้ำมัน ความเร็วสูงสุดทำได้ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ความเร็วที่เหมาะสมคือ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราสิ้นเปลือง วิ่งทั่วไปอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร หากสภาพเครื่องสมบูรณ์และไม่บรรทุกหนักเกินไป อาจทำได้ถึง สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร จุดเด่น คล่องตัวเป็นเลิศ วิ่งในซอยแคบได้สบาย รัศมีวงเลี้ยวแคบมาก กลับรถง่าย ซ่อมง่าย กลไกไม่ซับซ้อน ช่างรุ่นเก่าในไทยซ่อมได้แทบทุกอู่ ความอเนกประสงค์ พื้นที่กระบะกว้างเมื่อเทียบกับขนาดตัวรถ เหมาะทำรถขายของหรือขนส่งระยะสั้น ภาษีถูก จ่ายภาษีรายปีในอัตรารถยนต์เครื่องเล็ก ประหยัดค่าใช้จ่าย จุดด้อย ความปลอดภัย ตัวถังบางและไม่มีส่วนหน้ารถช่วยซับแรงกระแทกหากเกิดอุบัติเหตุ อะไหล่บางชิ้นเริ่มหายาก โดยเฉพาะอะไหล่ตัวถัง แผงหน้าปัด หรืออุปกรณ์ตกแต่งแท้ๆที่ตรงรุ่น เครื่องสั่นและเสียงดัง เนื่องจากเป็นเครื่องยนต์สองสูบ การทรงตัวที่ความเร็วสูงจะไม่นิ่งเท่าที่ควร ปัญหาความร้อน ถ้าดูแลหม้อน้ำไม่ดี เครื่องจะฮีทได้ง่ายเมื่อจอดแช่ในที่รถติด